สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกันย์ ลัคนากันย์ ประจำช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ มาดูกันที่คนโสด คนโสดการสถานการณ์ความรักจะเป็นอย่างไร เก้าถ้วย อืม แปดถ้วย เดินออกมาจากคนรักเก่าอีกแล้วเหรอ สองไม้เท้า Strange บางคนเพิ่งเลิกจากคนเก่า หรือบางคนรู้สึกว่า โยนทิ้งมาแล้วความรักไม่เอาแล้ว รู้สึกว่าตัวเองไม่อยากจะสนใจเรื่องความรักแล้ว เลือกที่จะหันหลังให้กับมันแล้วนะคะ เนี่ยพยายามที่จะเข้มแข็ง พยายามที่จะเป็นตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเองให้ได้ ฉันจะ strong นะคะ ฉันจะแข็งแกร่งอยู่ให้ได้แบบไม่ต้องการความรัก แค่มีเงินมีงานก็พอแล้วนะคะ สองไม้เท้า สิ่งที่คุณมองไปในอนาคตอันใกล้ หรือสิ่งที่มันจะถึงเนี่ย ก็คือความรู้สึกที่จะต้องอยู่ให้ได้ตัวตัวเอง จะไม่พึ่งพามันอีกแล้ว ความรักบ้าบอเรานะ หันหลังให้กับมันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หันหลังให้กับความรู้สึกเหล่านั้นไปแล้ว ดูซิจะมีใครเข้ามาหรือเปล่า เอ่อ จะมีใครเข้ามาหากันไหม ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม โอ้ มีคนส่องอยู่นะ รู้ยัง มีนะคะ หนึ่ง เอ่อ หนึ่งถ้วย เป็นรักแบบแอบแอบนะคะ รักแบบแอบรักแอบชอบนะคะ เข้ามา อืม คนคนนี้อยู่ต่างที่นะคะ หรือต่างถิ่นต่างแดน หรือมีความแตกต่างทางวัฒนธรรมหรืออะไรบางอย่างคือมีความต่างกันมาก ระหว่างคุณกับเขานะคะ อืม ต่อไป คนคนนี้เลยละกันเนาะ ไหนๆก็เปิดแล้ว อ่า คนที่เข้ามาเมื่อกี้นะคะ สถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไง โอ้ย สองถ้วย Page of Wands เจ็ดเหรียญ โห ไม่ได้ธรรมดานะเนี่ย เขามีคนในใจอยู่แล้วอะ คือเขามี มีแฟน หรือมีคนในใจ มีเจ้าของคล้ายๆประมาณนั้นนะคะ หรือถ้าไม่ใช่เจ้าของก็คืออยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีคนคุยหลายคน แต่ก็ยังเลือกใครไม่ได้นะคะ และยังไม่มีใครที่ทำให้เขารู้สึกคลายเหงา หรือหายเหงาได้ เป็นคนขี้เหงา นะคะ ขี้เหงาจะมีคนนั้นมาคุยคนนั้นมาคุยเรื่อยๆ หรือถ้าไม่ไม่มีเข้ามาก็จะไปเป็นฝ่ายเข้าหาเองนะคะ มีตัวเลือกหลายคน ชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะคะ เอ่อ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ก็มีหลายคนอยู่แล้วจะเข้ามาอีกทำไม เออดีแล้วแหละที่คุณเลือกที่จะ แข็งแกร่งนะคะ หรืออยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่งั้นอาจจะตกเป็นเหยื่อของคน เอ่อ มากรัก อีกนะคะ คุณจะไม่โอเค แล้วคนคนนี้เขารู้สึกยังไง เขาคิดอะไรอยู่ ถึงจะแบบมาชอบคุณหรือยังไง Queen of Wands นะคะ เจ็ดถ้วย The Sun เขาชอบแล้วก็ตื่น โอ้โห หลงรักเลยแหละ ใช่อ่ะ มันใช่อ่ะ มันใช่เลยนะคะ มันเป็นอะไรที่เหมือนคุณนึกภาพป้าว่าแบบ เฮ้ย เจอคนที่ถูกใจอ่ะ เจอคนที่ใช่อ่ะ จะด้วยบุคลิกหน้าตาภายนอกหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะ มัน มันโดนใจ มันใช่เลยอ่ะ แล้วเขาเป็นคนที่ตื่นเต้นกับอะไรใหม่ๆ ของใหม่ๆ คนใหม่ๆ อยู่แล้วด้วยนะคะ เจ็ดเหรียญ เอ่อ เจ็ดถ้วย เจ็ดเหรียญขึ้นไปแล้ว อันนี้เจ็ดถ้วยต่อนะคะ ก็เป็นในมุมของตัวเลือกอะ เหมือนอยากเข้ามาแบบ เออ อย่างน้อยได้มีตัวเลือกที่จะได้มองมากขึ้น ได้คุยมากขึ้นอะไรเงี้ย คือโฟกัสแค่ตัวเองนะคะ เพิ่มอีกเนาะ เขาโฟกัสแค่ความรู้สึกของตัวเองอะเป็นหลัก ไม่ได้คิดเลยว่าคนอื่นเขาจะรู้สึกยังไงที่จะต้องไปเป็นตัวเลือกอะ ไม่มีใครอยากเป็นตัวเลือกหรอก คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคนคนนี้คะ Ace of Pentacles สองไม้เท้า เก้าเหรียญ อืม คุยได้ คุยได้ แต่คุณจำได้ ว่าการเจอคนที่ไม่โอเคอ่ะ มันเป็นลักษณะแบบไหน และคุณสามารถคาดเดาได้เลยว่าคุณจะต้องเจอกับอะไร เมื่อคุณได้คุยกับคนคนนี้นะคะ เขาจะเข้ามาในลักษณะของมิตรนะ หรือคุณอาจจะให้โอกาสเขาในลักษณะที่ โอเคเป็นเพื่อน คุยได้ไหม คุยได้ แต่เป็นลักษณะของเพื่อน คุณยังยืนยันที่จะอยู่เป็นโสด นะคะ ยืนยันที่จะ อยู่กับตัวเอง อยู่คนเดียวอย่างนี้แหละ มัน มันแฮปปี้แล้วนะคะ แฮปปี้มากกว่า เขาอยากจะบอกอะไร โห Tower มันเป็นความรักแบบตกหลุมรักเลยอะสำหรับเขาอะค่ะ ความรักแบบตกหลุมรักเลยอะเห็นปุ๊บรักเลย เวอร์มาก แต่มัน มัน มันอย่างนี้จริงๆอะ คือไพ่มันอย่างนี้จริงๆ เอ่อ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเวอร์ก็ได้มั้ง คือถ้าเจออะไรที่ชอบก็จะ action ก็จะเวอร์หน่อย ถ้าเจออะไรที่ไม่ชอบ action เขาก็จะเวอร์เหมือนกันนะคะ เวอร์กับทุกอย่าง ต่อไปบทสรุป สิบดาบ ความเจ็บที่ยังรอการเยียวยานะคะ ระวังคนที่มีคู่เข้ามานะ หกเหรียญ เป็นเพื่อน เป็นอะไรได้อยู่นะคะ แต่ควบคุมตัวเองให้ได้ก็พอนะคะ เนี่ย มีแต่ลักษณะของความที่ เอ่อ เข้ามาในลักษณะของความเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็มีคนที่จะเข้ามาแอบชอบ แอบส่องคุณอยู่เหมือนกันนะ คือชาวกันจะเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วอะ หลอกดาวเห็นไหม ระวัง ระวังคนที่เข้ามาจะมาลักษณะหลอกดาวอย่างเงี้ย แค่บอกให้ระวังนะคะ ไม่ใช่เป็นระแวงนะ อย่าแปลคำผิด ระวังคือระวัง ระแวงคือระแวงค่ะ คนละเรื่อง ตัดสินใจไม่ได้ เหตุเกิดจากความเหงา Express your love ความเชื่อใจ attraction คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์แรงดึงดูด ที่จะมีคนเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นทั้งคน อาจจะมีเจ้าของหรือเป็นคนที่เราไม่รู้จักเขา แต่เขามาแอบชอบหรือมาหลงรักเรานะคะ Express your love ในที่นี้ก็คือเชื่อ เอ่อ ให้แบบ แสดงออกความรักของเราอะต่อตัวเราเองนั่นแหละ ในช่วงเวลาที่เราจะเข้มแข็ง เราจะแข็งแกร่ง ที่เราจะเยียวยาหัวใจตัวเองให้ผ่านช่วงเวลาเลวร้ายไปได้บางคนผ่านมาแล้วนะคะ แล้วมันอาจจะมีปัจจัยอะไรบางอย่างทำให้ความเสียใจหรือความเจ็บปวดนั้นมันเด้งขึ้นมาอีกนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องความทรงจำหรือบางคนอาจจะฝันถึงนะคะ ความฝันที่ถึงคนเก่าๆ หรือช่วงเวลาที่มันไม่โอเคอ่ะ เออ มันจะทำให้เราแบบย้อนกลับไปนึกถึงอดีตตรงนั้นที่เราอาจจะปล่อยวางไปแล้วหรือลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปคนมีคู่นะคะ สถานการณ์ความรักคนมีคู่จะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างคุณกับคนรักของคุณนะคะ มาดูที่ฝั่งของคุณก่อนเลย สถานการณ์จะเป็นอย่างไร King of Wands นะคะ โอ้ สี่ไม้เท้า สองดาบนะคะ เก้าเหรียญ เอ่อ หกไม้เท้า ไพ่ก็ดูจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะคะ ชาวธาตุไฟค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อคุณนะคะ หรือสถานการณ์ความรักของคุณในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้านี้ ธาตุไฟได้แก่เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์มีคนที่จับจ้องคุณอยู่นะคะ จับจ้องคุณอยู่หรือดูคุณอยู่ห่างๆ แต่ไม่ให้คุณรู้ตัวนะคะ คือดูพฤติกรรมอะค่ะ อย่างนั้นอย่างนี้ทำอะไรยังไง น่าเชื่อถือหรือเปล่า หรือไปทำอะไรที่มันไม่โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่โดยรวมอะ โดยรวมนะคะ สี่ไม้เท้าเอ่ยนะคะ เอ่อ เก้าเหรียญเอ่ย หกไม้เท้าเอ่ย สิ่งที่รอคอยหรือคาดหวังจากความสัมพันธ์ อาจจะมาถึงแล้วหรือคุณอยู่ในจุดที่ว่า เฮ้ย ได้ในสิ่งที่ถึงบรรลุเป้าหมายของความสัมพันธ์หรือคนรักแล้วว่า เออ มัน มัน มันแบบ มันโอเคอะ บางคนอาจจะ รอของขวัญบางอย่างจากคนรัก หรือนะคะ งอนน้อยใจกัน ก่อนหน้านี้ คาดหวังว่าเขาจะดีหรือเขาจะปรับตัวให้เรา อะไรแบบเนี้ย หรือทำอะไรบางอย่างเพื่อความสัมพันธ์ ก็ ก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะ คือสมหวังนะคะ เป็นสมหวัง เป็นสิ่งที่คุณรอคอยมานาน เป็นสิ่งที่ คุณคาดหวังและรอมานานอะนะคะ ปัญหามันก็แค่ว่าเรื่องของการสื่อสารนะคะ เรื่องของการสื่อสาร เรื่องของการตัดสินใจในความสัมพันธ์แค่นั้น ต่อไปคนรักของคุณล่ะเป็นยังไง โอ้ King เอ่อ Knight of Wands นะคะ The World เจ็ดเหรียญ เนี่ยเขาดูคุณอยู่ห่างๆจริงๆนะคะ ดูห่างๆ อยากห่วงๆ ดูเรื่อยๆ ช้าๆ แต่ชัวร์ เอ่อ เป็นธาตุไฟที่ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะใจเย็นเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะคะ เป็นข้อดีเลย ยังใหม่อยู่มั้ง บางคนยังใหม่อยู่นะคะ เป็นช่วงที่ โปรโมชั่นอะไรแบบเนี้ย อะไรก็ดี อะไรอะไรก็ดีนะคะ Hermit เขาเนี่ย ดูห่างๆ แต่เขาค่อนข้างกลับมาคิด เก็บมาคิด เก็บมาประติดประต่อนะคะ นั่นโน่นนี่ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะ เออ จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ คือ คือความไว้ใจอ่ะ มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับ ที่เขาให้กับคุณนะคะ อืม ต่อไป ความคิดความรู้สึก เขาคิดและรู้สึกยังไง กับคุณ เอ่อ Hierophant Nine of Cups อืม เขาไม่ไว้ใจเพื่อนคุณน่ะ เพื่อนสาวเพื่อนชายอะ ว่าเพื่อนคุณอาจจะแบบ มีซัมติงกันหรือเปล่า แอบคุยกันไหม หรือแอบแบบมีความรู้สึกให้กับคุณหรือเปล่า หรือคุณแอบมีความรู้สึกให้กับเพื่อนคุณหรือเปล่า เพื่อนที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย มีอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ มันทำให้เขารู้สึกแบบมันมันคิดเองอะ หนึ่งคือคิดเอง สองคือเก็บข้อมูล สาม ก็คือเอามาประมวลผล แต่มันก็ทำให้รู้สึกค่อนข้างที่จะสับสนว่าจะพูดดีหรือไม่พูดดี จะเอายังไงดีนะ นะคะ The Sun เขาก็อยากที่จะเปิดเผยความคิดของเขาออกไปเหมือนกัน แต่เขาก็กลัวว่าคุณจะมองเขาไม่ดีนะคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา สองเหรียญ Page of Cups Emperor โอ้โห ทำไมมีแต่แบบ อืม ไพ่บุคคลทั้งนั้นเลยนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุลม นะคะ คุณรู้สึกยังไงอ่ะ คุณรู้สึกว่า คุณลังเลเหรอ ลังเลแต่ก็ประคับประคอง รักไหม เป็นความรักที่ไม่แสดงออกนะ สิบถ้วยขึ้นมา อ่ะ ก็ยังโอเค โอ้โห เออ เอาสิ เอากันเข้าไป ดินน้ำลมไฟนะคะ ครบทุกธาตุนะคะ คุณอาจจะไม่ได้เป็น ไม่ใช่เป็นคนที่แบบแสดงออกอะค่ะ เนี่ย รักนะ แต่ไม่ได้แสดงออกอะไรมากมาย ให้ชัดเจนว่าเออรักหรืออะไร หรือเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์แบบ ตรงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบไม่เก่งนัก acting เท่าไหร่นะคะ แต่ถามว่ารู้สึก happy หรือเปล่า ก็รู้สึก happy นะคะ แต่ คือ บางสิ่งบางอย่างก็ ถ้าพูดก็พูดได้นะ อืม มีเรื่องอะไรก็คุยกันได้นะ คือคุณอาจจะต้องดีลหรือว่าติดต่อกับคนหลายหลายคนด้วยตรงนี้ มันก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่า ไม่ ไม่ยังไม่เชื่อใจหรือว่ายังแบบไม่ไว้ใจ ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาคงจะว่างพอสมควรที่จะแบบว่า สามารถที่จะเก็บข้อมูลนะคะ แล้วก็นั่งคิดนะคะ ประมวลผลอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับว่าคุณทำอะไรบ้างหรือไปไหนบ้างนะคะ เขาอยากบอกอะไร แปดถ้วย King of Cup เก้าถ้วย ถ้าวันใดวันหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความรักมากพอนะคะ เขาก็อาจจะพร้อมที่จะเลือกเดินออกไปได้ คือความรักที่เขามีให้มันยังไม่ได้แบบถึงขั้นแบบเข้มข้นหรือผูกพันอะไรขนาดนั้น เหมือนกับบางคู่ที่คบกันแล้ว เอ่อ มันตัดยากนะ จะไปก็ไปไม่ได้ จะอยู่ก็ต้องอยู่ ก็ต้องยอมหรืออะไรเงี้ย แต่เขาจะไม่ ไม่ ไม่ใช่สายแบบ ยอมหรือจะต้อง อะไรขนาดนั้นอะ ถ้ารู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยแล้วอะ ก็สามารถตัดได้นะคะ ตัดได้เลย บทสรุป เจ็ดดาบเนี่ย การแอบส่อง ความลับนะคะ ความลับ สิ่งที่เก็บไว้นะคะ กับตัวเอง อาจจะมีเกณฑ์ถูกขุด มันเป็นเสียงเตือนนะคะ เป็นเสียงเตือนเท่านั้นเป็นสิ่งที่ สิ่งเหมือนกับว่า รอบข้าง ปัจจัยรอบข้างที่จะทำให้เกิดขึ้นนะคะ Judgment อืม ความลับนะคะ ซ่อนอะไรไว้ก็มีเกณฑ์ที่จะถูกเปิดเผยนะ โอ้โห ในที่นี้นะคะ สามเหรียญ อืม ก็จะมีคนเข้ามาอีกนะ เข้ามาคุย ค่อนข้างมีเสน่ห์ ชาวกันอะ โสดก็มีเสน่ห์ มีคู่ก็มีเสน่ห์นะคะ เดี๋ยวจะต้องติดต่อประสานงานกับคนนะคะ พอสมควรแหละจริงใจไม่จริงโจ้ คืนดีกันนะ หลอกดาว Reconciliation นะคะ โอเค มันไม่พอความสัมพันธ์อะ ความรักความสัมพันธ์ มันไม่พอที่จะเหมือนกับแผนถึงขั้นที่จะแต่งงาน คือคนนี้อาจจะไม่ใช่คู่ แต่เป็นคนที่ เอ่อ ก็ยังมีความรู้สึกอยู่ มีความรู้สึกรัก มีความรู้สึกชอบ มีความรู้สึกที่ยังอยากที่จะมีอยู่ในชีวิต แต่มันไม่ได้มากพอที่จะถึงขั้นที่จะเป็นคู่ชีวิตได้นะคะ จะเป็นลักษณะนี้สำหรับคนมีคู่ชาวกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง เอ่อ เดี๋ยวต้องมาดูกันซิว่าไพ่จะสลับกันไหมนะคะ เพราะว่าไพ่มันสลับกันได้ จิตตะเลิดไปไหนแล้วเนี่ย มา ฝั่งคุณ ไม่ชัดเจนนะ แฮงแมน เพจซับซ้อน โอ้ แปด แปดไม้เท้านะคะ มีคนเข้ามาเรื่อยๆ หรือมีเกณฑ์ว่าจะมีปากเสียง หรือมีปัญหาหึงหวงนะคะ มีปัญหาทะเลาะกันเกี่ยวกับบุคคลที่สามนะคะ บุคคลที่สาม บุคคลตัวที่เป็นตัวเลือกอะค่ะ เออ มันก็เลยสร้างความเบื่อหน่าย คือก่อนหน้านี้มันก็มีความเบื่ออยู่แล้วในความสัมพันธ์ เบื่อ เบื่อความสัมพันธ์ เบื่อคนคุย เบื่อ คือมันเซ็งอะ มันเป็น เป็น เป็นเหมือนกับอาหารที่มันตั้งอยู่แล้วมัน มันเซ็งไปแล้ว มันดูไม่น่ากินแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาวธาตุลมค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อคุณนะคะ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ทีนี้คนที่คุณดิวด้วยล่ะคะ คนที่มีอิทธิพลต่อใจของคุณมากที่สุด สถานการณ์ของเขาเป็นยังไง สองเหรียญ Hermit The World อืม โอเค ดูเหมือนว่าจากที่เขาลังเลหรือโลเลเนี่ยนะคะ ลังเลเขามีตัวเลือกนะ ท้ายที่สุดแล้วเขาเหมือนจะตัดสินใจได้นะคะ ตัดสินใจได้ที่จะเริ่มต้นหรือที่จะคอมมิตเมนต์กับใครสักคนหนึ่ง เดี๋ยวต้องมาดูว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคุณไหม เรามาดูกันที่ความคิดและความรู้สึกที่คนคนนี้มีต่อคุณนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะโอ้สิบไม้เท้านะคะ High Priestess สามถ้วย Hermit อืม คนที่เขาจะคอมมิตอ่ะ น่าจะไม่ใช่เราแหละ น่าจะเป็นคนอื่น เพราะว่าความรู้สึกและความเอ่อความคิดที่เขามีต่อคุณเนี่ยนะคะ ยังเป็นลักษณะที่แบบคุยเล่นอ่ะ แบบคุยเล่น คุยแบบ เป็นแบบคนคุยอะไรอย่างเงี้ย อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ High Priestess เขาไม่อยากที่จะเอ่อเปิดเผยกับความสัมพันธ์นี้ด้วยว่าเขาคุยกับเราคุยกับใครบ้างอะไรอย่างเงี้ย เป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนะคะ ไม่ชัดเจน ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนยังไง แล้วเขาก็รู้สึกว่าหลายๆครั้งหลายๆอย่างเนี่ย มันเป็นอะไรที่เริ่มที่จะอึดอัดละ อึดอัดที่จะคุย อึดอัดที่จะเจอหรือจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยเกิด Chariot ขึ้นคือเขาอยากที่จะวิ่งไปข้างหน้ามากกว่า อาจจะวิ่งไปแบบเงียบๆหรือวิ่งไปแบบตรงๆ แต่ตรงๆที่ถามว่าแคร์ความรู้สึกเราไหม น้อยนะคะ น้อยน้อย คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา สามเหรียญ Queen of Swords Ace of Cups Ace of Swords Lovers คุณคิดว่าเขามีความรักครั้งใหม่เข้ามา มีคนอื่นที่เป็นคนใหม่ มันทำให้มีปัญหากับความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ที่ทำให้ทะเลาะกันหรือว่าทำให้แบบดูแปลกๆไปนะคะ เรื่องมือที่สามใช่ไหม เรื่องมือที่สามใช่หรือเปล่านะคะ คุณอยากจะคุยกับเขาเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่คุยกันแค่สองคน แต่เหมือนต้องการให้มีคนกลาง อาจจะมีเพื่อนที่ก็รู้จักทั้งคุณทั้งเขาอะไรเงี้ย เป็นฝ่ายที่เหมือนกับว่าไกล่เกลี่ยด้วยเหมือนกัน คือความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีปัญหากันอยู่นะคะ มันมีปัญหากันอยู่ แต่คุณก็ยังมีความรู้สึกที่เสน่หาเกี่ยวกับตัวคนคนนี้อยู่นะ ตัดได้ไหมล่ะ ถ้าตัดได้มันบางทีมันจำเป็นต้องตัดนะสำหรับคนอย่างคนเอ่อ ที่สถานการณ์ เป็นฝั่งฝั่งเขานะคะ หมายถึงว่าคนคุยอะสถานการณ์เป๊ะๆตามนี้ เพราะถ้าไม่ตัด มันต้องตัดอยู่ดี เออเขาอยากบอกอะไร สองดาบ เขาขอโทษนะ เขาก็เสียใจ นะคะ เขาก็รู้สึกผิด เหมือนกัน แต่เขาต้องเลือกจริงๆ แต่เขาต้องเนี่ยต้องเลือกที่เขาต้องตัดสินใจจริงๆ ก็หวังว่าคุณจะเข้าใจนะ อืม โอเค ต่อไป ไพ่อยากจะบอกอะไร บทสรุป Judgment Nine of Wands นะคะ ดีลกับคนที่เขายังแบบ เล่นกับความรู้สึกคนอะ แบบ ลันลานะคะ ยังลันลาอยู่ สองไม้เท้า ต้องมองไปที่อนาคตแล้วค่ะ เราจะต้องเลือก เพื่อตัวเราเองนะคะ อย่ายอมให้กับความหวั่นไหว สี่ไม้เท้า เดทนะคะ การที่คุณจะได้ไปเจอความสัมพันธ์ ที่เป็นแฟนกัน คอมมิตเมนต์กันจริงๆ ควรจะต้องเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ตรงนี้ก่อน นะคะ เพราะคนคนนี้ ยัง เอ่อ ให้จุดนี้กับคุณไม่ได้ นะคะ ให้ความ การที่จะมาเติมเต็มนะคะ หรือให้ความชัดเจน หรือจะมาเติมเต็มความรัก แค่ความรักหรืออาการแคร์เนี่ย มันก็ถือว่า น้อยแล้วนะ เออ น้อยแล้วอะ เราคงไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่คนรักของเรารักเราแค่นิดเดียวปะ กลับมาได้ไหม เหตุเกิดจากความเหงา ดีไม่พอ โอเค คิดบวกเกี่ยวกับความรักเสมอ retreat นะคะ แล้วก็ separation เห็นไหมไพ่ก็บอกนะคะว่า มันจะดีกว่าสำหรับคุณ หรือไพ่ขึ้นมาแนะนำเลยนะคะ ว่าเป็นการถอยห่าง หรือการที่จะต้องแยกนะคะ แยกย้ายกันไป การจากลาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อย่าคิดว่าความรักมันจะไม่ดีเสมอไปนะ ให้คิดบวกเกี่ยวกับความรักนะคะ และ ให้แบบเชื่อศรัทธานะคะ แล้วมันก็จะ ทำให้คุณได้เจอกับความรัก แน่ๆ มันได้เจอแน่ๆ แต่แค่ว่า อาจจะต้องผ่านอะไรที่ มันไม่ดีมาบ้างนะคะ เพื่อเราจะได้มีบทเรียน แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าความรักมันมี มันเป็นแบบไหน มันเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ คลิปของกันก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ